ช่อง สยอง 365 วัน ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปด้วยนะครับ มนต์ดำรักสยอง เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องจากคุณหาญใจสิงครับคุณหาญเล่าว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับเพื่อนสนิทคนหนึ่งของผมที่ชื่อว่าเบียร์ ย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. 2541 ตอนเรียนอยู่ปวช.ปี 2 ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา เวลาเลิกเรียนก่อนกลับบ้านผมกับเพื่อนๆก็จะพากันไปนั่งกินข้าวที่ตลาดเป็นประจำในกลุ่มพวกผมจะมีแฟนของแต่ละคนมานั่งกินข้าวด้วยแต่ผมไม่มีนะครับรวมทั้งแฟนของบีที่สวยมาก เป็นระดับดาวอาชีวะเลยแล้วในกลุ่มเพื่อนของแฟนเบียร์จะมีน้องผู้หญิงอยู่คนหนึ่งผิวสองสีเรียนอาชีวะเหมือนกัน นั่งโต๊ะในสุดมองเบียร์ด้วยสายตาเสน่หามาก ด้วยความที่เบียร์เป็นคนปากไวเจ้าชู้เลยแซวไปเรื่อยรวมถึงน้องคนนี้ก็เช่นกัน พวกผมมองตามเห็นน้องคนนี้ยิ้มดูมีความสุขมากที่ถูกเบียร์แซว จนวันหนึ่งแฟนเบียร์ไม่สบายแต่พวกผมก็ไปกินข้าวร้านเดิม แน่นอนว่าน้องคนนั้นก็มารอเบียร์อยู่ น้องเดินตรงมานั่งตรงข้ามกับเบียร์ซึ่งมีผมและไอ้พันนั่งอยู่ด้วย น้องพูดกับเบียร์ว่าที่ขนูชอบพี่มากหนูรักที่พี่เลิกกับแฟนพี่แล้วมาอยู่กับหนูได้ไหม เบียร์ตอบกลับไปว่า พี่มีแฟนแล้วน้องก็รู้สวยกว่าน้องอีกไปหาคนอื่นเถอะนะ น้องหน้าเสียมองหน้าเบียร์เหมือนจะร้องไห้ก่อนจะลุกเดินจากไป ผ่านไป 2-3 วันน้องคนนั้นไม่มากินข้าวที่ร้านเลยครับ พวกผมก็บ่นเบียร์มันว่าพูดแรงไปจนตอนจะไปขึ้นรถกลับบ้าน น้องคนนั้นก็มารอเบียร์ที่รถบอกว่า พี่ไม่ชอบหนูไม่เป็นไรหนูคงจะกลับบ้านที่สุรินทร์อาจจะย้ายที่เรียนด้วย แล้วน้องก็จับมือเบียร์พร้อมกับยื่นน้ำเปล่าให้เบียร์มันก็เปิดดื่มทันทีแล้วทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้าน หลังจากเหตุการณ์นั้นเบียร์มันก็เปลี่ยนไปเลยครับ ตอนอยู่ที่โรงเรียนก็บ่นหาแต่น้องคนนั้นบอกอยากจะย้ายออกจากบ้านไปอยู่กับน้องเขาที่ร้ายแรงกว่านั้น คือมันบอกเลิกกับแฟนมันดื้อๆแล้วกลับบ้านไปทะเลาะกับพ่อแม่เก็บข้าวของไปอยู่บ้านน้องคนนั้น พวกผมห้ามก็ไม่ฟังจนเกือบวางมวยกับไอ้พันด้วยซ้ำ ผมกับเพื่อนๆเฝ้าคอยดูพฤติกรรมเบียร์สิ่งที่เห็นได้ชัดคือ หน้าตาดำคล้ำปากซีดผอมซูบลงเหมือนศพเคยตามไปดูที่บ้านของน้องคนนั้น ก็เห็นมันอยู่กับน้องเขากอดจูบน้องตลอดเวลา ทีนี้มาเริ่มคิดว่าไอ้เบียร์มันต้องโดนของแน่ๆและของคงแรงมากด้วยเพราะผมเคยแอบเอาสร้อยพระไปใส่คอมันก็ยังไม่หาย ผ่านไป2 สัปดาห์ที่โรงเรียนมีจัดไปเข้าค่ายลูกเสือที่แปลงยาว เบียร์มันก็ไม่อยากไปอยากอยู่กับน้องคนนั้นแต่ทางอาจารย์บังคับเลยจำใจไป วันเข้าค่ายต้องเข้าซุ้มต่างๆซึ่งอาจารย์จัดไว้ตามภูเขา ระหว่างที่พวกผมเดินไปบนเขาสายตาผมกับพันก็ไปเจอกลดพระธุดงค์เหมือนนัดกัน ผมกับพันเดินไปนั่งคุกเข่ากราบหน้ากลด มีหลวงพ่อรูปหนึ่งเดินออกมาท่านยิ้มแล้วบอกว่าเพื่อนโยมคนนั้นกำลังอยู่ในอันตราย คืนนี้พาเขามาหาอาตมาจะทำพิธีถอนให้ ท่านพูดแต่สายตามองถอยหลังพวกผมไปพอหันไปดูก็เห็นบีมันกำลังเดินผ่านไป เวลาผ่านไปจนถึงเวลา3 ทุ่มพวกผมออกอุบายชวนบีมันไปเดินเล่นบนเขาแก้เบื่อเดินไปจะถึงกลดหลวงพ่อแล้ว บีมันก็สะดุ้งแล้วกำลังจะหันหลังวิ่งทันรีบกอดตัวมันไว้ ส่วนผมเอาสายสิญจน์ที่หลวงพ่อให้มามัดมือมัดตัวเบียร์ ได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนของผู้หญิงออกจากปากเบียร์ ผมกับทันอุ้มมันมาวางลงหน้ากลดหลวงพ่อด้วยความกลัว หลวงพ่อท่านจุดเทียนหนึ่งเล่มส่องให้เห็นหน้าเบียร์ที่ตาเหลือก น้ำลายไหลออกปากตลอดเวลาและที่น่าขนลุกคือเหมือนมีลูกอะไรปูดนูนวิ่งไปมาทั่วร่างกายเบียร์ หลวงพ่อบอกเป็นผีตายโหงที่อยู่ในร่างมันจะวิ่งหนีออกไป แล้วท่านก็สวดคาถาบทหนึ่งให้ผีตายโหงนั้นมาคุยกับท่าน จึงได้รู้ว่าน้องผู้หญิงคนนั้นทำคุณไสยใส่เบียร์โดยใส่ลงในน้ำวันนั้นที่มันกิน ซึ่งน้องต้องไปเสพสมกับหมอผีเขาถึงจะทำให้ ส่วนที่หน้าบ้านน้องเขาหมอผีคนนั้นก็เอาดินเจ็ดป่าช้ามัดใส่บาตรแต่ฝังไว้ ที่เลวร้ายที่สุดน้องเขาเอากางเกงในเปื้อนประจำเดือนไว้ใต้หมอนที่เบียร์นอน ส่วนข้าวที่ทำให้เบียร์กินก็เอาผ้าอนามัยเปื้อนเลือดมาเผาไม่เกรียม แล้วป่นคลุกใส่จานน้ำก็เป็นน้ำที่ล้างน้องสาวตัวเอง พวกผมทั้งกลัวทั้งสงสารเพื่อนจนน้ำตาซึมจากนั้น ท่านเอาสายสิญจน์มาปั้นให้เหมือนลูกกลอน แล้วยัดใส่ปากเบียร์ไม่ถึง5 นาทีมันอ้วกออกมามีแต่น้ำคร่ำดำๆเหม็นมาก และยังมีเส้นผมอีกกระจุกใหญ่ออกมาด้วยแล้วท่านก็ให้พวกผมเอาน้ำมนต์อาบให้มัน ท่านยิ้มแล้วบอกให้พากลับได้หายแล้ว พอเช้ามาเบียร์ก็กลับเป็นคนเดิมอีกครั้งเข้าค่ายกลับมาได้ยินข่าวว่าน้องคนที่ทำของใส่กลายเป็นคนเสียสติ เดินแก้ผ้าออกจากบ้านไปถึงปากซอยเลย ส่วนพวกผมลองไปขุดหน้าบ้านน้องดู ก็เจอรูปปั้นดินกับบาตรแต่จริงๆผ่านเรื่องนี้ไปพอถึงช่วงปิดเทอม บีก็ไปบวชให้พระธุดงค์รูปนั้นเรื่องก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับ